สุขภาพดีกับลานถังเช่า S วัน สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลานถังเช่า S วัน อยากสุขภาพดี ต้องทานลานถังเช่า S วัน
สมุนไพรในร้านถังเช่า S วัน มีตั้งถังเช่า เห็ดหลินจือ กระดูกอ่อนปลาฉลาม แครนเบอรี่ ทับทิมสกัด คอลลาเจน สารสกัดจากเมล็ดองุ่น และลูทีน ถึงเวลาแล้วยังล่ะครับ ที่ท่านต้องดูแลสุขภาพตัวเอง ให้ร้านถังเช่า S วัน ดูแลคุณ และคนที่คุณรัก
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสุขภาพดีกับลานถังเช่า S วัน ค่ะ วันนี้ก็อยู่กับพี่มิ้งและทิพย์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเจอกี่ทีกี่ทีก็สวยนะคะ เราสองคนเลยนะอ่าสวยไม่พอต้องสุขภาพดีด้วยนะคะพี่มิ้ง
<laughs> ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะในวันนี้ค่ะเราก็จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของผลิตภัณฑ์ลานถังเช่าที่มาตอบโจทย์คุณผู้ชมแล้วก็อยู่ในใจทุกคนนะคะ มาจนถึงเข้าสู่ปีที่เจ็ดแล้วนะ
โหเจ็ดปีแล้วเหรอคะ
เจ็ดปีแล้วค่ะนะคะ บอกได้เลยว่าถ้าไม่ดีจริงอยู่ไม่ได้นานขนาดนี้แน่นอนนะคะ แล้วก็รวมไปถึงสมุนไพรของเรา เราเน้นทุกครั้งค่ะว่าจะต้องเป็นเกรดพรีเมียม พี่มิ้งคะ ในยุคปัจจุบันในช่วงเนี้ยตอนนี้เลยโรคเยอะแยะมากมายจริงๆนะที่ทุกคนเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงที่จะเจอและเป็นอยู่
แล้วเราจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้ยังไงล่ะคะ ให้มีความสุขไปอีกยาวไกลโดยที่มีสุขภาพดี แล้วก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บค่ะ
แล้วโรคต่างๆเนี่ยที่ทุกคนมีโอกาสเสี่ยงมีอะไรบ้างคะพี่มิ้ง
โหยแล้วโรคที่เป็นกันมากนะคะก็คือโรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคเกาต์โรคความดันโรคอัมพฤกษ์อัมพาตมือเท้าชารูมาตอยด์เส้นเลือดตีบตันแล้วก็ยังมีโรคที่เกิดจากไวรัสทางลมหายใจด้วยค่ะโรคเยอะแยะมากมายพวกนี้ทำให้สุขภาพของเราเนี่ยบั่นทอนไปเรื่อยๆค่ะน่ากลัวมากเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดใครนะคะที่บอกโอ้โหโอกาสเสี่ยงขนาดนี้เราจะปล่อยให้โอกาสเสี่ยงเหล่านี้มาเผชิญกับตัวเราเหรอให้เราเป็นเหรอไม่ได้อืม
เราก็ต้องหาทางนะคะว่าเราจะอยู่โลกนี้ได้ยังไงอย่างมีสุขภาพดีถูกไหมคะ
ใช่แล้วค่ะผลิตภัณฑ์ลานถังเช่า S วัน ต่างจากผลิตภัณฑ์ทั่วไปตามท้องตลาดยังไง
ค่ะ
มาเข้าเรื่องนี้ก่อนเลยละกันสิ่งแรกเลยเนี่ยทุกคนก็ต้องหาความปลอดภัยนั่นก็คืออย.ถูกไหมคะ
ค่ะ
อย.เรามีค่ะคุณผู้ชมคะจดแจ้งชัดเจนมากและเราก็มีนะคะความมาตรฐานของโรงงานนั่นก็คือ จี เอ็ม พี ค่ะเราด้านนั้นนะคะได้ผลิตจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐานนะคะแต่ที่เป็นไฮไลท์จริงๆของเราเลยนั่นก็คือส่วนผสม
ค่ะ
อ่ะส่วนผสมของเรานั้นนะคะคือเน้นในเรื่องของเกรดดีเกรดเยี่ยม
เกรดพรีเมียมไปเลย
คือ ถูกต้องเกรดพรีเมียมถ้าเกิดกินแล้วเนี่ยคือคุณจะต้องได้รับประโยชน์สูงสุดของสารสกัดนั้นๆแต่ว่าในช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมห้ามพลาดเพราะว่าเรามีแขกรับเชิญ
ค่ะ แขกรับเชิญยัง
เป็นใครเกิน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 หน่อย
เอ่อเป็นนักแสดง
อืม
ชื่อว่าอาตู่ แต่อาตู่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า
อ่าได้เลยค่ะ ซึ่งเขาก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ประสบกับปัญหาเรื่องของสุขภาพมาก่อน จนได้มาเปิดใจได้ใช้ผลิตภัณฑ์ลานถังเช่า S วัน จนสุขภาพณปัจจุบันนี้บอกได้เลยว่าดีมากๆ แต่ว่าจะดียังไงติดตามให้ได้ในช่วงหน้าพักก่อนสักครู่ค่ะ โปรโมชั่นสู้โควิดค่ะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ลานถังเช่า S วัน นั้นจัดหนักจัดเต็ม อยากให้คุณผู้ชมทุกท่านนั้นมีสุขภาพที่ดีไปพร้อมๆกับเราค่ะ วันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ได้ สอง กระปุกราคาเพียงแค่ แปดร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อ สาม แถม สอง ได้ ห้า กระปุกราคาเพียงแค่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ซื้อ หก แถม สาม ได้ถึง เก้า กระปุกนะคะ ราคาเพียงแค่ สามพัน บาทเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญเรามีบริการส่งฟรี แล้วก็เก็บเงินปลายทางทั่วประเทศด้วย ใครที่สนใจนะคะ สามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อได้เลยนะคะ ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างหน้าจอ
อย่างที่เกริ่นไว้ในเบรกที่แล้วนะคะ ว่าวันนี้มีแขกรับเชิญนะคะ ซึ่งเป็นนักแสดงหนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวนะคะ ขอต้อนรับอาตู่พงษนาถค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ะ แต่บางทีอะเวลาเราอายุมากขึ้นอะเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะคุณอากับการที่เราจะต้องไปเผชิญกับความดันเบาหวานหรืออะไรก็แล้ว
ใช่ ใช่ใช่
ใช่
แต่
ใช่ ใช่
ร้ายสุดเลยคนที่มีโอกาสเสี่ยงต่อการที่เป็นโรคมะเร็งเงี้ย
อ๋อ
อืม
อันนี้น่ากลัวมากเพราะว่าเพื่อนๆของผมนี่ที่ในวัยเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
ก็พังงาบพังงาบอยู่ที่นอนอยู่หลายคนแล้วล่ะครับ
อื
อ๋อ
ม
ไปเยี่ยมทีไรผมก็ที่สะท้อนถึงตัวเองว่าสักวันเนี่ยเราต้องเป็นแบบเขาแน่นอน
อ่า
อืม
ค่ะ
เราจะทำยังไง
แล้วคุณอาเองเนี่ยมั่นใจในสมุนไพรมากน้อยแค่ไหนคะ
อืม
แรกๆผมบอกตามตรงเลยนะ ผมไม่ค่อยมั่นใจ เพราะว่ากินไปแล้วมันจะหายไหมมันจะดีไหมจะอะไร แล้วสมุนไพรเนี่ยมีหลายอย่างจริงเลยในในในทีวีที่โฆษณากัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งเมื่อประมาณปีหกหนึ่ง
ค่ะ
อืม
มีเพื่อนคนหนึ่งเข้ามาบอกว่า เฮ้ย พี่ตูลองทานนี่ดูสิ ร้านถังเช่า S วัน เนี่ย
อืม
ค่ะ
มันช่วยได้นะบอกเอ้ยไม่จริงหรอกมั้งมันจะช่วยเราเราได้ยังไงอ่ะใช่ไหม
อืม อืม
บอกลองทานดูนะทานหรือยังวันนี้ทานหรือยังก็โทรมาอยู่นั่นน่ะผมก็เออทานแล้วทานแล้วทานจนหมดไปหนึ่งกระปุก
ค่ะ
ค่ะ
เฮ้ยมันก็
อาการเวียนหัวเป็น
มันมัน
ดีขึ้น
มือชา
มัน
ไหมคะ
เป็นไหมคะ
มันมันก็เบาขึ้นหลับเชื่องแรกคืออะไรรู้ไหมหลับสนิทขึ้น
เบา
อ๋อไม่ตื่นกลางดึก
อืม
ถูกต้อง
อืม
จนกระทั่งพอให้กระปุกที่สองต้องควักเงินซื้อเองละ
อ่า
นี่
ใช่ไหม
ค่ะ
ผมก็อ่ะซื้อมาให้หน่อยก็แล้วกัน
แสดงว่าก่อนที่จะตัดสินใจซื้อเนี่ยเรามีความมั่นใจแล้วเพราะว่ามันเกิดความเปลี่ยนแปลงกับตัวของคุณอาเองถูกไหมคะ
อืม
ถูกต้องครับพอผมทานไปได้สักสองหรือสามกระปุกเนี่ย
ค่ะ
มือเท้าที่ผมเคยชาจะเป็นเหน็บชานะ
อา
ค่ะ
ค่ะ
มันก็เริ่มดีขึ้น
อืม
นะครับความดันโลหิตของผมผมก็เช็คนะซื้อเครื่องมาเช็คเลย
อืม ค่ะ
ค่ะ
มันลดลง
อา
แล้วยาตอนยาที่หมอให้มาเนี่ยผมกินแบบตอนนั้นก็กินทุกวันนะยาของคุณหมอ
อืม
ค่ะ
แต่ตอนหลังผมกินแบบสลับสองสามวันกินทีนึงสองสามวันจนค่อยๆห่าง
อา อืม ค่อยๆหา
ของหมอไป
ค่ะ
แล้วมันก็ดีขึ้นนะครับ
<chuckles>
อาแต่ว่าต้องบอกขยายความนิดหนึ่งนะแสดงว่าอันนี้คือ
นะฮะ
คุณอาน่าจะเป็นแบบนี้ คือเรากินยาโรงพยาบาลแต่เราก็กินผลิตภัณฑ์ลานถังเช่า
ครับ
เอส วัน คู่กันได้
คู่กันไป
เสริมกันไป
อืม
เสริมกันไปก่อน
เนี่ย
อืม
เนี่ยคือคำตอบที่คุณผู้ชมหลายคนนั้นมีความสงสัย
ครับ
มีความสงสัยว่า
ครับ
อ้าว แล้วอย่างนี้เราจะกินคู่กันได้ไหม
ก็ ก็กลัวกลัวมันจะจะ
อ่
อืม
กลัวมันจะมีเอฟเฟกต์อะไรไหมอะไรต่อ
า อ่า
ค่ะ
อะไรแบบนี้
ใช่สรุปแล้วก็คือกินได้กินคู่กันได้นะคะอ่ะ
คือกินได้ครับ กินได้ครับ ครับครับ
แล้วจนมาถึงในช่วงแบบเนี่ย ช่วงอายุพออายุมากขึ้น
ตอนนี้ก็มีทางเลือก
นี่น้องมิ้น
เออ
อืมค่ะ
ทิพย์
ค่ะ
แล้วเชื่อไหมมีอีกอย่างที่อยากจะบอก
ค่ะ
ช่วงที่ไปถ่ายละครเนี่ย มีอยู่ช่วงหนึ่งระยะหนึ่งอะนะ ความจำมันไม่ค่อยดีบางทีอ่านบทแล้วมันก็ลืม
อื มค่ะ
อ๋อ
มันลืมนะ เฮ้ยเมื่ออ่านแล้ว
มัน
เฮ้ย ก็ต้องเทค เทค โอ้โห ผู้กำกับด่า
เออ
เคยถ่ายกับอา
พอมาทานเออ แล้วก็ถ่ายด้วยกัน
ใช่ๆโดน
โดนเสร็จพอมาทาน
อ๋อเหรอ <laughs>
<laughs>
ตัวนี้เข้าไปเนี่ย ระยะหลังเนี่ย ความจำมันดีขึ้น
โอ้ อุ๊ยดีจังเลยอะ
เออ ผมว่ามันก็เกี่ยวนะ ผมผมคิดว่า
แล้วสายตาสายตาเป็นไงบ้างเพราะว่าอยากจะรู้มากเลย
สายตา
เพราะว่ามีหลายคนที่มี เอ่อ feedback กลับมา
ตาม ตามวัยอะครับครับ
ค่ะ
ตามวัย
เออ
ตอนหลังนี้ผมก็ขับรถได้ ไม่ต้องใส่แว่น
อืม
นอกจากที่จะต้องอ่านหนังสือ มันจำเป็นใช่ไหมบางครั้งใช่ใช่
อ่าสาย คือสายตาเนาะอืม
ค่ะ
ใช่ แต่ขับรถได้สบาย
สบาย
ครับ
อืม นะคะ ก็คือดีขึ้นแหละนะคะ แต่ว่านะคะ คือหลายคนบอกว่า โอ้โฮ ฟังคุณอาพูดขนาดนี้แล้ว หลายๆคนก็บอก เฮ้ย คุณอาพูดจริงหรือเปล่ากินจริงหรือเปล่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อ่าไม่ <laughs> ไม่เชื่อ
เออ
ไม่เชื่อดูผมสิครับ สุขภาพผมนี่ยังดีอยู่เลยอ่าหกสิบห้า
เออ
แล้วนะครับ
นี่ บอกได้เลยว่า หกสิบห้า เนี่ย บางคนยังไม่ได้เท่ากับคุณอาเลยนะ
ใช
ค่รับ ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะ ลานถังเช่า เอส วัน ของเราอยู่มาจนถึงจะเข้าปีที่ เจ็ด แล้ว เราจึงได้กล้าพูดและกล้าการันตีในเรื่องของคุณภาพรวมไปถึงส่วนผสมที่นะคะ ส่วนผสมและคุณสมบัติดีกว่านะคะ ที่เขาเนี่ยแตกต่างจากท้องตลาดทั่วไป บางคนบอกว่าหุ้ยแตกต่างยังไงกลับมาไม่ฟังไม่ทัน อ่ะให้คุณโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้
อืม
แต่วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ สาม กระปุกนะคะ แถม สอง กระปุกในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ
โอ้
ค่ะ
รับไปเลย ห้า กระปุกในราคา
ถูกต้อง
หนึ่งพันแปดร้อย บาท เอาเรียกได้ว่าเป็นโปรโมชั่นพิเศษสุดๆจริงๆ
ถูกต้องค่ะนะคะ และที่สำคัญมากกว่านั้นนะ ถ้าเกิดใครที่บอกว่ากินยกครัวเลยจ้า หรือว่าซื้อไปฝากก็ได้นะคะคุณอาเออ
อืม ได้ครับได้ครับได้ครับดีครับ
นะคะเพราะว่าในยุคนี้เนี่ยเขานิยมให้สุขภาพถูกต้อง
แบ่งกันแบ่งแบ่งให้เพื่อน แบ่งให้เพื่อนค่ะ
นี่ผมยังบอกต่อเพื่อนๆไปเลย
นี่
อ๋อ
อ่า เพื่อนที่ป่วยอยู่เนี่ยฮะฮะ
เนี่ยแหละค่ะ เหมาะสุดเลยค่ะ กับโปรโมชั่นเซ็ตใหญ่ของเราค่ะ ซื้อ หก กระปุกแถมฟรี สาม กระปุกค่ะ ราคาเต็มค่ะ อยู่ที่ แปดพันสิบ บาทนะคะ แต่วันนี้คุณจ่ายได้ในราคาเพียงแค่ สามพัน บาทเท่านั้นกระปุกหนึ่งของเรานะคะ
โอ้
คือบรรจุทั้งหมด สามสิบ แคปซูล
ค่ะ
อืมอืม
นะคะ
อืมอืม
อันนี้เปิดแบบเปิดใหม่เลยนะ
อ่า
เป็น สามสิบ แคปซูล และต้องบอกว่าในแคปซูลของเราเนี่ย
อืม
เขาจะมี ส่วนผสมนะคะทั้ง แปด ตัวที่ได้บอกไปนะคะ
อืม
อันนี้เราอัดแน่นมาก มันแน่นอ่ะ มันเต็มมาก
อืม
อืม
แล้วทำตามกฎอย.ทุกอย่าง
ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะเลขอย.ของเราชัดเจน มาตรฐานของเราก็ชัดเจนนะคะ ก็คือ จี เอ็ม พี เรามีทุกอย่างครบหมดเลย
ค่ะ
รวมไปถึงนะคะ มีใบการันตีก็คือถั่งเช่าจากทิเบต และแคนเบอรี่จากอเมริกา
อืม
คอลลาเจนจากญี่ปุ่น
โอ้
อ่
นี่
ทุก
า
หลายประเทศ
อย่างมาครบ
เอาล่ะค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอามากเลยนะคะ ที่มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็มาบอกต่อสิ่งดีๆให้กับคุณผู้ชม รวมไปถึงพี่มิงและก็ทิพย์ด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่
อืม
ขอบคุณค
ครับครับขอบคุณครับขอ่
ะ
ะ
บคุณครับ